สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับ พบกันนะครับ พระเครื่องทั่วไทย ตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะพี่นะ เบอร์โทรศัพท์กับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งไว้เหมือนเดิมเลยนะพี่นะ มา อย่าให้เสียเวลาเวลา ใหม่เก่าปนกันเลยนะพี่นะ ใหม่เก่าปนกันเลยนะ อ่ะ องค์ที่หนึ่ง นี่นะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ องค์นี้นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สองก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ นี่นะครับ เอามาร้อยเดียวนะครับ ที่เหลือนะครับ ขายไม่ออกเอามาร้อยเดียววันนี้นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามนะครับ อ่า สมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อสีเขียวนะพี่นะ นี่หลังเป็นศิวลีนะครับ อันนี้ อัน อันนี้องค์ที่สาม องค์ที่สี่ก็จะเป็นแหวกม่านสีดำนะพี่นะ นี่ สาม สี่นะครับ จัดไป องค์ต่อไปครับ องค์ที่ห้าก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะครับ รุ่นแรกนะพี่นะ เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่ห้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกนะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อกาบหมากนะพี่นะ นี่ องค์นี้นะครับ องค์ที่หก องค์ต่อไปครับ องค์ที่เจ็ด สมเด็จเจดีย์เล็กนะพี่นะ นี่ องค์นี้องค์ที่เจ็ดจะเป็นสมเด็จพิมพ์เจดีย์เล็ก องค์ต่อไปครับ องค์ที่แปดนะครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นะครับ เนื้อสำริดกับเงินนะพี่นะ องค์นี้องค์ที่แปด องค์ต่อไปครับ องค์ที่เก้า สมเด็จเนื้อชานหมากแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่เก้า องค์ต่อไปครับ องค์ที่สิบก็จะเป็นเนื้อสำริดนะครับ โอ้โหยานนะพี่นะ นี่ องค์นี้องค์ที่สิบ องค์ละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ซื้อครบสามองค์จะส่งให้ฟรีนะครับ ต่อไปครับ สิบเอ็ด นะครับ อ่า วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ด <coughs> องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสอง อ่ะ เหรียญเสมาขี่คอเนื้อปากก้าหลวงปู่ทวดนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสอง องค์ต่อไป องค์ที่สิบสามท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่นะครับวัดสุทัศน์รุ่นแรกนะครับนี่พิมพ์ใหญ่เลยนะพี่นะองค์นี้องค์ที่สิบสาม องค์ต่อไปนะครับสิบสี่ สิบห้าจะเป็นพระผงนะครับฝั่งพลอยหลวงพ่อเกษมนะครับออกปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามนะพี่นะองค์นี้องค์ที่สิบองค์นี้องค์ที่สิบสี่ องค์นี้องค์ที่สิบห้านะครับนี่นะครับ นี่ออกปีสองสามนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับสิบสี่ สิบห้าโอ้โหสวยๆเลย องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบหกก็จะเป็นวัดระฆังนะครับนี่นะครับลงรักปิดทองนะพี่นะองค์นี้องค์ที่สิบหก องค์ต่อไปครับสิบเจ็ด สิบแปดนะสมเด็จพ่อกวยฝั่งพลอยนะครับเป็นเนื้อผงน้ำมันนะมาดูองค์ที่สิบเจ็ดก่อนนะครับ นี่เป็นพิมพ์สองหน้านะพี่นะฝั่งพลอยนะครับเนื้อผงน้ำมันฝั่งพลอยองค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดองค์นี้องค์ที่สิบแปดนะครับสวยทั้งคู่นะพี่นะนี่สิบเจ็ด สิบแปดสวยทั้งคู่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบเก้าก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับแช่น้ำมนต์นะครับพิมพ์ใหญ่นะพี่นะองค์นี้องค์ที่สิบเก้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบนะครับเป็นขุนแผนนะครับนี่นะครับ เนื้อออกสำริดนะพี่นะองค์นี้องค์ที่ยี่สิบนะครับ ไปกันต่อนะครับยี่สิบเอ็ดอ่ะขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับนี่ตะกรุดสาริกาหนึ่งดอกนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบสองอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบสอง องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบสามก็จะเป็นสมเด็จจิตรลดานะครับเนื้อออกสีเขียวเลยนะพี่นะ สมเด็จจิตรลดานะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบสาม องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับ เหรียญ พระพุทธชินราชนะครับเนื้อตะกั่วลองพิมพ์หลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบห้าก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบห้านะครับวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบหกนะครับ อ่าวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบหกจะเป็นวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูม สวยทั้งคู่ องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบเจ็ดก็จะเป็นรูปถ่ายนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะพี่นะ กระจกนะครับ ติดด้วยกระจกเลยนะพี่นะองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบแปดนะครับก็จะเป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะครับเนื้อทองแดงนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะพี่นะ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบแปด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบเก้านะครับก็จะเป็นพระอุปคุตนะครับนี่เนื้อออกสำริดนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเก้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบนะครับก็จะเป็นสมเด็จวัดเกตนะครับเจ็ดชั้นนะครับ นี่นะครับองค์ละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะใครไว้ก่อนได้ก่อนเลยนะครับ ซื้อครบสามร้อยจัดส่งฟรีนะครับต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบเอ็ดก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับเหรียญกระไหลเงินนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับสามสิบสองวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบสองนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบสามนะครับก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อกาบหมากนะพี่นะ องค์นี้องค์ที่สามสิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบสี่นะครับก็จะเป็นพระผงสมเด็จนะครับหลวงพ่อกวยหลังศิวลีนะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบสี่ องค์ต่อไปนะครับสามสิบห้านะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นพระผงแม่ชีบุญเรือนนะพี่นะจุ่มรักนะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบห้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบหกนะครับก็จะเป็นพระพุทธชินราชใบเสมาเนื้อชินเงินนะครับ เป็นพระกุเนื้อชินเงินนะพี่นะองค์นี้องค์ที่สามสิบหก องค์ต่อไปครับสามสิบเจ็ดนะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่สามสิบเจ็ดนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปนะครับ สามแปด ปิดตาท้ายย่านนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบแปดนะครับปิดตาท้ายย่าน องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบเก้านะครับก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อฉุยรุ่นแรกนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบเก้านะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อฉุยรุ่นแรก ต่อไปครับสี่สิบนะครับก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีย์เล็กนะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบแล้ว ดูไปด้วยโทรไปด้วยเลยนะพี่นะจะได้ไวนะครับ ต่อไปนะครับสี่สิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับนี่นะครับ วัดระฆังพิมพ์ฐานแซมองค์นี้องค์ที่สี่สิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบสองนะครับ อ่ะเหรียญโชคดีนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับเนื้อทองแดงนะพี่นะ องค์นี้องค์ที่สี่สิบสอง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบสามนะครับอ่ะหลวงปู่สุขนะครับนี่เนื้อโลหะผสมนะพี่นะ นี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบสาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบสี่นะครับก็จะเป็นพระพุทธชินราชนะครับนี่นะครับรูปหล่อลอยองค์นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบห้านะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับลงรักปิดทองนะครับสวยๆนะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบห้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบหกนะครับอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับผิวออกพายเงินนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบหก องค์ต่อไปครับองค์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับลงรักปิดทองนะครับ นี่เดินทางมาองค์ที่สี่สิบเจ็ดแล้ว องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบแปดนะครับ อ่ะแหวกม่านเนื้อนะครับแหวกม่านเนื้อผงหลวงพ่อกวยอีกหนึ่งองค์นะพี่นะองค์นี้องค์ที่สี่สิบแปด องค์ต่อไปครับสี่สิบเก้าก็จะเป็น ปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบเก้า องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบนะครับก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อกาบหมากนะครับนี่นะครับ องค์ละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะซื้อครบสามองค์จัดส่งฟรีนะครับช่องทางการติดต่อเหมือนเดิมเลยนะครับศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดนะพี่นะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ อ่า ใกล้จะหมดแล้ว อ่าห้าสิบเอ็ดพระกุนะครับเชตุพนเนื้อดินนะครับพิมพ์ใหญ่นะพี่นะ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบสองก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบสอง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบสามนะครับก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนี่อันนี้จะเนื้อออกแบบ หนึบหนับหนึบหนับนะครับใสๆนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบสาม สมเด็จใครชอบพิมพ์ไหนเนื้อไหนจัดมาเลยนะพี่นะ ต่อไปห้าสิบสี่อันนี้ก็จะเป็นเหรียญทรงผนวดนะครับรัชกาลที่เก้านะครับนี่เป็นเนื้อปากก้านะพี่นะ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบห้าก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะแช่น้ำมนต์พิมพ์ใหญ่นะครับอีกหนึ่งองค์นะครับนี่องค์นี้องค์ที่ห้าสิบห้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบหกนะครับอ่าเหรียญหลวงพ่อกันนะครับนี่นะครับเหรียญกระไหลเงินหลวงพ่อกันนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบหก องค์ต่อไปนะครับห้าสิบเจ็ดอ่าวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับลงรักปิดทองนี่องค์นี้องค์ที่ห้าสิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบแปดอ่าปิดตาปิดตาสายใต้นะครับนี่เนื้อโลหะเก่าๆเลยนะพี่นะ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบแปด องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบเก้าก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบเก้า ไปกันต่อนะครับองค์ที่หกสิบนะครับก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับ สมเด็จเป็นองค์ไหนบอกหมายเลขมาด้วยนะพี่นะไม่งั้นหางงเลย ต่อไปครับหกสิบเอ็ดนะครับ อ่าก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งอีกหนึ่งองค์นะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่หกสิบเอ็ด นี่หลังมีแบบนี้นะครับ องค์ต่อไปครับหกสิบสองก็จะเป็นตัดชิดนะครับหลวงปู่สุขตัดชิดนะพี่นะเนื้อทองแดงนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หกสิบสอง องค์ต่อไปครับหกสิบสามอ่ะสมเด็จลงรักนะครับนี่องค์นี้องค์ที่หกสิบสาม สวยๆเลย องค์ต่อไปนะครับองค์สุดท้ายนะครับองค์ที่หกสิบสี่นะครับก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์ละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะพี่นะซื้อครบสามร้อยหรือว่าสามองค์จัดส่งฟรีนะครับช่องทางการติดต่อของเรานะครับเหมือนเดิมนะครับศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดครับผมอย่าลืมกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะพี่นะ อี พี นี้มีเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ